สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับผมนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูห้าเสือตัวโปรดของผมนะครับ ห้าเสือตัวโปรดนะครับ ที่ผมชอบมาก ไปดูกันครับ ก่อนดูห้าเสือตัวโปรดก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับอ้อแล้วก็บอกว่าคลิปนี้นะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ของเพื่อนๆอาจจะมีเสือที่สวยกว่านะครับ ไปชมห้าเสือของผมครับ ไปกัน เริ่มจากเสือตัวที่ห้านะครับ ที่ผมชอบนะครับ Neo Mock Ray Shadow นะครับ นี่ครับ Neo เสือตัวที่ห้าของผมนะครับ Neo Mock Ray Shadow เป็นอย่างไรครับเพื่อนๆ อันนี้เต็มฟอร์มแล้วนะครับ เคยให้หน่อมาแล้วหนึ่งหน่อ เหตุที่ผมชอบต้นนี้ เอาจริงๆเขาอ่ะก็ไม่ได้มีเสน่ห์สวยกว่าต้นอื่นเท่าไหร่นะครับ เอาจริงๆนะ แต่ จุดเด่นที่ผมชอบใน ตัวของเขานะครับ ก็คือ เรื่องของฟอร์มนะครับ ฟอร์มเขาเนี่ย ค่อนข้างใหญ่ แล้วจุดเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือ ผมตั้งไว้กลางแดดนะครับ เขาสามารถทนแดดที่บ้านผมได้ดีมาก สังเกตนะครับ อันนี้คืออยู่แดดแบบว่า เช้าถึงเที่ยงเนี่ยเต็มๆนะครับ เขายังให้ลายสวยๆแบบนี้ นะครับ ก็เลยค่อนข้างถูกใจนะครับ แล้วก็เท่าที่เลี้ยงมานะครับ ใบเขาจะไม่ไหม้ใบเขาจะไม่ไหม้เลย นะมีความอดทนมาก เห็นไหมครับ ฟอร์มสวยเนาะ ถ้าดูแล้วก็ไม่ได้จะเป็นเสือที่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ผมให้อยู่ในอันดับห้าเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องของความ อดทนเนาะ ความทนแดด นะครับ ส่วนลายก็ถือว่าธรรมดาธรรมดานะครับ อันนี้คือตัวที่ห้าของผมนะครับ มาถึงเสือตัวที่สี่ครับ ต้องเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Atomic Bass ต้นเดียวของบ้านครับ มาชมกันว่าทำไมถึงถูกใจผมนะครับ มาชมกัน นี่ครับเพื่อนๆ เจ้า Atomic Bass นะครับจำได้ว่าซื้อมาตอนเป็นหน่อนะครับ แล้วก็มีหน่อเดียวของบ้าน ตอนนั้นซื้อมาประมาณน่าจะประมาณสามร้อยนะครับ ในช่วงของปีสิงหาหกสองนะครับ นี่ครับต้นเดียวของบ้านจุดเด่นก็ ผมชอบที่กาบใบเขานะครับ ต้นนี้จริงๆใบเขายืดไปนิดนึงเพราะว่า ด้วยความโง่เขลาเนาะใส่ปุ๋ยเยอะตอนที่ เลี้ยงนะครับใส่ปุ๋ยตลอดเลยทุกหกเดือนใบก็เลยยืดนะครับแต่ที่ผมชอบก็คืออย่างที่บอกคือผมชอบ ในเรื่องของลายเขานะครับแล้วก็ใบที่ใหญ่นะครับกับใบที่ใหญ่ แล้วก็มีความทนแดดได้พอสมควรนะครับ สังเกตว่าใบจะไม่ค่อยไหม้ อันนี้คือเสือ ที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือว่าถ้ากาบใบหนาและแข็งนะครับจะค่อนข้างทนแดดได้ค่อนข้างดี ดูฟอร์มด้านข้างนะครับ เวลาดูเสือเนี่ยบางทีต้องดูจาก ด้านข้างเห็นไหมครับเพื่อนๆจะสวย อันนี้ก็จะพยายามเลี้ยงให้เต็มฟอร์มนะครับแล้วก็จะทำเป็นแม่พันธุ์ต่อไป อยากได้หน่อมากนะครับตัวนี้แต่ว่า ไม่รู้เมื่อไหร่จะให้หน่อ อันนี้ก็เป็นอันดับสี่ของผมนะครับ Atomic Blast และสำหรับเสือตัวที่สามของผมนะครับก็ ต้องเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Neo Lucifer ต้นเดียวของบ้านเหมือนกันนะครับมาชมกัน นี่ครับเพื่อนๆ Neo Lucifer นะครับ เป็นไงครับ ที่ถูกใจยกให้เป็นอันดับสามเพราะว่าด้วยโทนสีของเขาสีแดง ดูครับ สีแดงที่ขอบใบ แล้วลักษณะของลูซิเฟอร์นะครับเขาจะมีกาบใบที่ไม่ใหญ่มากเห็นไหมครับจะค่อนข้างเล็ก และกาบใบเยอะนะครับอันนี้คือลักษณะเด่นของเขานะครับ ฟอร์มเขาก็จะสวยนะครับเป็นสีแดงแบบนี้ ต้นนี้นะครับเคยให้หน่อแล้วหนึ่งหน่อนะครับ เลี้ยงมาประมาณสองปีน่าจะได้ นี่ครับ Neo Lucifer คราวนี้ข้อเสียของเขานะครับอันนี้ส่วนตัวนะครับผมก็คิดว่าเนื่องจากว่า กาบใบเขาเล็กใช่ไหมครับและค่อนข้างที่จะบางนิดนึงเขาก็จะมีปัญหาเรื่อง ยอดไหม้ได้นะครับ นี่อันดับสามของผมครับสวยไหม Neo Lucifer ว้าว ครับแล้วก็มาถึงไม้อันดับสองของผมนะครับที่ผมนะครับพยายามเสาะแสวงหาแล้วก็สะสมไว้จำนวนมากหลายต้นอยู่นะครับ กว่าจะได้มาแต่ละต้นเนี่ยก็ไม่ใช่ยากนะครับต้องแข่ง F แข่งประมูลกับชาวบ้านเขานะครับมาดูกันและต้นที่สองของผมก็คือและอันดับสองของผมก็คือเจ้า Neo Jessiter ครับผม ว้าวมาแล้วครับอันดับสองของผมนะครับเสืออันดับสองที่อยู่ในใจผมมาตลอดนะครับก็คือ Neo Jessister ต้นนี้นะครับ อย่างที่บอกว่า เป็นไม้สะสมเนาะกว่าจะได้มาแต่ละต้นเนี่ยมันก็ต้อง ประมูลแข่งกันนะครับ ส่วนใหญ่จะจะได้มาด้วยการประมูลนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนลงขายอ่ะมาดูจุดเด่นของเขานะครับ ผมชอบในลักษณะลายของเขานะครับก็คือจะเป็นลายสีแดงแบบนี้ นะครับ สีขาวตัดกับสีแดงนะครับมันจะสวยมากยิ่งถ้าแสงดีๆนะครับ นี่ นะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยถ้าคนไม่ไม่เคยเลี้ยงสับปะรดสีนะครับมันจะคล้ายๆกับเจ้าสตาร์วอร์นะครับ มันจะคล้ายๆกับเจ้าสตาร์วอร์ เป็นไงครับฟอร์มตัวนี้เต็มฟอร์มแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญ นี่เดี๋ยวจะให้ดูอะไรครับเพื่อนๆ หมุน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  นี่ ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกครับ ให้หน่อแล้ว หน่อแรกนะครับ ความสำเร็จแล้วก็ความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของคนเลี้ยงสับปะรดสีนะครับเพื่อนๆก็คือ ถ้าเราสามารถเลี้ยงเขาเนี่ยให้ออกหน่อได้นะ นะโดยที่เราไม่แทงยอดนะครับผมว่ามันสุดยอดมากเลย แล้วก็ เป็นหน่อเดียวนะครับแล้วก็หน่อแรกของบ้าน ดีใจมากนะครับ อ่าคุณเธอก็ได้เป็นแม่แล้วนี่คืออันดับสองในใจของผมนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆและก็ถึงอันดับหนึ่งในใจตลอดกาลนะครับ และอันดับหนึ่งในใจตลอดกาลนะครับและอันดับหนึ่งในใจของทุกคนในบ้านนะครับ และเป็นไม้เอกต้นเอกประจำของบ้านเลยก็คือเจ้าออปติมัสพรามต้นนี้นะครับ แค่เพื่อนๆเห็นนะก็คงไม่ต้องบอกว่า ทำไมถึงได้อยู่ในใจ นะ แค่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คงไม่ต้องพูดมากนะว่าทำไมถึงได้อยู่ในใจนะครับอ่ะด้วยลักษณะสี เป็นไงครับ สวย ดุดันมีเสน่ห์ โหดนะผมบอกว่าครบนะครับ ลายชัดมาก ไม้กาบใบใหญ่ มีความทนแดดได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าออปติมัสเนี่ยสามารถ วางไว้บริเวณที่ โดนแดดได้เยอะๆเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องใบไหม้เลยเห็นไหมครับ นี่ ต้นนี้นะครับก็เลี้ยงมาประมาณสองปีจะสามปีแล้วนะครับก็ยังไม่เคยให้หน่อเลยเจ้าออปติมัสต้นนี้ ดูหนามครับเพื่อน หนามดุมาก อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คนเลี้ยงสับปะรดสีนะครับโดยเฉพาะสาวๆไม่ค่อยชอบก็คือหนาม ดูครับหนามดุมาก หนามโหดนะครับเขาเรียกว่าหนามโหด เป็นไงครับเพื่อนๆครับสำหรับห้าเสือประจำบ้านของผมนะครับแล้วก็อยู่ในใจผมนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับมามาดูอันดับห้าของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันดับห้าก็คือเจ้า ต้นนี้นะครับ Mock Shadow นะครับ อันดับสี่ Atomic Blast นะครับอันดับสาม และเจ้าอันดับสามไม้ฟอร์มสีแดง Neo Lucifer นะครับ อันดับสองนะครับ Neo Jester และอันดับหนึ่งนะครับก็คือเจ้า Optimus Prime ต้นนี้ นะครับหากชอบก็ไปหา F เอานะครับ ไม่ขายนะครับเพราะว่ามีน้อยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเพื่อนๆ